สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Fact Hist หรือ AFH ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกเรื่องราวเบื้องหลังของยานยนต์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ วันนี้เราจะมาเจาะเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนใช้กันอยู่ทุกวันแบบไม่ทันคิด นั่นคือระบบเชื่อมต่อบลูทูธในรถยนต์ครับ แค่คิดดูนะครับ เมื่อก่อนเราเคยต้องวุ่นวายกับการเสียบสาย AUX หาสายชาร์จให้ถูกรุ่น หรือบางทีก็ต้องซื้ออุปกรณ์เสริม พะรุงพะรังเต็มรถไปหมด แต่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงครับ แค่ขึ้นรถ สตาร์ทเครื่อง มือถือเชื่อมต่อเองอัตโนมัติ เพลงขึ้นมาทันที โทรเข้าโทรออกก็ง่ายดาย บอกเลยว่าสะดวกสบายสุดๆ ยุคนี้รถยนต์หลายค่ายไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz BMW Tesla หรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าจีนรุ่นใหม่ๆ ต่างก็พัฒนาระบบเชื่อมต่อให้ฉลาดล้ำไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่เชื่อมต่อ Bluetooth เพื่อคุยโทรศัพท์ หรือฟังเพลงแล้วนะครับ แต่รวมถึงการส่งข้อมูล การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอรถยนต์ได้อย่างไร้รอยต่อ เหมือนหน้าจอสมาร์ทโฟนย้ายมาอยู่ตรงหน้าเราเลยทีเดียว ใครจะไปคิดว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยีบลูทูธที่ดูธรรมดาๆจะก้าวมาไกลได้ถึงขนาดนี้ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่ากว่าที่เทคโนโลยีนี้จะมาถึงจุดที่สะดวกสบายขนาดนี้ มันผ่านอะไรมาบ้าง เรากำลังพูดถึงวิวัฒนาการที่น่าทึ่งจากยุคที่ต้องพยายามต่อสายสู่ยุคไร้สายที่แท้ทรูครับ ย้อนกลับไปไม่นานนัก ประมาณช่วงกลางยุค 2010 เนี่ย จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้บลูทูธในรถยนต์ก้าวกระโดดไปอีกขั้นก็คือ การมาถึงของ Apple CarPlay และ AndroidAuto ครับ จำได้ไหมครับว่า ตอนนั้นมันว้าวขนาดไหน จากเดิมที่เราใช้บลูทูธแค่ฟังเพลงกับโทรศัพท์ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง หรือบางทีก็ต้องต่อสาย USB ให้วุ่นวาย แต่พอมี CarPlay AndroidAuto เข้ามา ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที จู่ๆ ระบบนำทางของเราก็มาจาก Google Maps หรือ Apple Maps บนมือถือเราเอง เพลงจาก Spotify หรือ Joox ก็เล่นได้ไม่มีสะดุด มันไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อแบบพื้นฐานอีกต่อไป แต่มันคือการหลอมรวมประสบการณ์มือถือมาสู่รถยนต์อย่างแท้จริง ซึ่งแน่นอนว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างทำงานได้ราบรื่นขนาดนี้ก็คือ Bluetooth และ Wi-Fi ที่ทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาดนั่นเองครับ ว่าต่อหน้านั้นอีกนิด ประมาณช่วงปลายยุคของ 2000 ถึงต้นยุค 2001 เนี่ย สภาพไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ยุคนั้นเป็นยุคที่สมาร์ทโฟนเพิ่งเริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเราอย่างจริงจัง iPhone รุ่นแรก ๆ เพิ่งเปิดตัว ระบบบลูทูธในรถยนต์ก็เริ่มมีให้เห็นในรถยนต์ระดับกลางถึงบนมากขึ้น แต่การใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าปวดหัวพอสมควรเลยครับ การจับคู่อุปกรณ์ pairing คือความท้าทาย บางทีจับคู่ติดบ้าง ไม่ติดบ้าง ใช้เวลาเป็นนาทีนาที บางรุ่นต้องกดรหัสลับบนหน้าจอรถ ส่วนใหญ่แล้วฟังก์ชันที่ใช้งานได้ก็จำกัดอยู่แค่โทรศัพท์ Handsfree เท่านั้นเองครับ จะฟังเพลงผ่านบลูทูธนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ต้องพึ่งพาการเชื่อมต่อผ่านสาย AUX ที่มักจะอยู่ตรงซอกหลืบซ่อนเร้นตามคอนโซลกลาง หรือไม่ก็ต้องพึ่งพาพอร์ต USB ที่อ่านได้แค่ไฟล์ MP3 จาก Thumb Drive เท่านั้น ใครจำความรู้สึกนั้นได้บ้างครับ มันคือยุคแห่งความพยายามอย่างแท้จริง ย้อนไปไกลกว่านั้นอีกครับ ราวๆต้นถึงกลางยุค 2000 นี้ ในยุคนั้น ระบบบลูทูธในรถยนต์ เริ่มปรากฏตัวขึ้นแล้วครับ แต่ส่วนใหญ่จะจำกัดอยู่แค่ในรถยนต์พรีเมียมบางรุ่นเท่านั้น และฟังก์ชันหลักเลยก็คือ hands free calling หรือการสนทนาโดยไม่ต้องถือโทรศัพท์ครับ คุณอาจจะเจอในรถอย่าง Volvo S80 หรือ Saab 93 รุ่นท็อปๆ ที่พยายามนำเสนอนวัตกรรมนี้เพื่อความปลอดภัย แต่การเชื่อมต่อ โอ้โห มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมากครับ บางทีต้องกดปุ่มบนพวงมาลัย บางทีต้องสั่งการด้วยเสียง ที่ระบบก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง และที่สำคัญคือ เพลงเนี่ย ไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดถึงเลยครับ ถ้าอยากฟังเพลงในรถยุคนั้น ก็ต้องพึ่งพา CD Changer เคปคาเซตหรือไม่ก็ FM Transmitter เท่านั้นเอง นั่นคือยุคที่บลูทูธถูกสร้างมาเพื่อโทรศัพท์โดยเฉพาะครับ ในเมื่อรถยนต์ส่วนใหญ่ในยุคนั้นยังไม่มีบลูทูธติดมาให้ หรือถ้ามีก็แพงแสนแพงครับ ตลาดอุปกรณ์เสริมบลูทูธก็เลยผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด คุณจำได้ไหมครับ พวก FM transmitter ที่เสียบกับช่องจุดบุหรี่ แล้วก็ต้องไปจูนคลื่นวิทยุให้ตรงกับในรถ เพื่อให้เสียงเพลงจากมือถือออกลำโพงรถได้นะครับ หรือไม่งั้นก็จะเป็นลำโพงบลูทูธขนาดเล็กที่หนีบไว้กับแผงบังแดด ที่เสียงจะก้องก้องๆหน่อย เวลาคุยโทรศัพท์ โอ้โห มันเป็นยุคแห่งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างแท้จริงครับ ใครอยากได้บลูทูธก็ต้องหาอุปกรณ์เสริมเหล่านี้มาพึ่งพิง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้สวยงามหรือสะดวกสบายเลยแม้แต่น้อย แต่ในยุคนั้นมันคือความล้ำหน้า ที่ทำให้เราได้สัมผัสคำว่า ไร้สายเป็นครั้งแรกในรถยนต์ครับ แล้วค่ายรถยนต์เจ้าไหนกันล่ะ ที่เป็นผู้บุกเบิกตัวจริงเสียงจริง ถ้าเราย้อนกลับไปถึงช่วงปลายยุค 90 ต่อต้นยุค 2000 เนี่ยครับ ค่ายรถยนต์หรูอย่าง BMW และ Mercedes-Benz นี่แหละครับ ที่เริ่มนำร่องติดตั้งระบบโทรศัพท์ในรถ ที่ใช้เทคโนโลยีที่คล้าย Bluetooth เข้ามาใช้ก่อนใครเพื่อน อย่างเช่น BMW 7 Series E65 หรือ Mercedes-Benz S-Class W220 รุ่นช่วงต้นปี 2000 เนี่ยครับ พวกเขาเริ่มทดลองนำเสนอ ระบบโทรศัพท์ในรถ ที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ ผ่านโปรโตคอลไร้สายบางอย่าง ซึ่งต่อมาก็คือ Bluetooth นั่นแหละครับ แต่มันยังไม่เป็น Bluetooth มาตรฐานที่เราใช้กันทุกวันนี้ มันคือการพยายามเชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับรถอย่างแท้จริง เพื่อความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัยในยุคนั้น ครับ แต่บอกเลยว่าการใช้งานยังห่างไกลกับคำว่า ง่าย มากๆครับ แล้ว Bluetooth ชื่อนี้มันมาจากไหนกัน ทำไมถึงชื่อ Bluetooth เรื่องนี้น่าสนใจมากครับ ชื่อ Bluetooth จริงๆ แล้วมาจากพระนามของกษัตริย์ไวกิ้งชาวเดนมาร์กในศตวรรษที่ 10 พระนามว่า Harald Bluetooth Gormsson ครับ พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการรวมเผ่าต่างๆ ในแถบสแกนดิเนเวียให้เป็นปึกแผ่น เช่นเดียวกับที่เทคโนโลยีบลูทูธถูกสร้างขึ้นมา เพื่อรวมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ให้สื่อสารกันได้ เป็นไงครับ เจ๋งไหมล่ะ แนวคิดของ Bluetooth เริ่มต้นมาจากบริษัท Ericsson ในสวีเดน ช่วงกลางยุค 90 ครับ โดยมีเป้าหมายหลักคือการสร้างมาตรฐานการเชื่อมต่อไร้สายระยะใกล้ ที่มีราคาถูก ใช้พลังงานต่ำ และสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์หลากหลายชนิดเข้าด้วยกันได้ ไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือ แต่รวมถึงคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ด้วย ซึ่งในตอนนั้น พวกเขายังไม่คิดหรอกครับ ว่าวันหนึ่งมันจะกลายมาเป็นส่วนสำคัญในรถยนต์ แล้วทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้นกว่าที่บลูทูธจะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในรถยนต์อย่างทุกวันนี้ล่ะ คำตอบคือ ความท้าทายทางเทคนิค และมาตรฐานอุตสาหกรรมครับ การนำเทคโนโลยีไร้สายเข้ามาใส่ในรถยนต์ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ข้อแรกคือเรื่องของสัญญาณรบกวน ครับ ภายในรถยนต์เต็มไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนทำให้การรักษาสัญญาณบลูทูธให้เสถียรเป็นเรื่องยากมาก ข้อ 2 คือความปลอดภัย ระบบที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ต้องมีความน่าเชื่อถือสูงมาก จะมามาหายหายไม่ได้ ข้อ 3 คือต้นทุน ครับ การผลิตรถยนต์มีต้นทุนที่ต้องควบคุม การเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ ต้องคุ้มค่าและไม่แพงเกินไป และสุดท้ายคือมาตรฐานครับ ผู้ผลิตรถยนต์แต่ละรายต่างก็มีมาตรฐานของตัวเอง การจะทำให้บลูทูธกลายเป็นมาตรฐานสากลที่ทุกค่ายยอมรับ และนำไปใช้ได้ดี จึงต้องใช้เวลาในการพัฒนาและปรับปรุงกันอย่างมหาศาลเลยทีเดียว แต่ด้วยความพยายามอย่างไม่หยุดยั้งของวิศวกรและนักพัฒนาจากทั้งฝั่งเทคโนโลยี และฝั่งอุตสาหกรรมรถยนต์ จุดเปลี่ยนสำคัญก็เริ่มเกิดขึ้นครับ จาก Bluetooth รุ่นแรก ๆ ที่ช้าและจำกัดฟังก์ชัน ก็มีการพัฒนามาตรฐานใหม่ ๆ อย่าง Bluetooth 20 30 40 ไปจนถึง 50 ในปัจจุบันที่มีความเร็วในการรับส่งข้อมูลสูงขึ้น กินพลังงานน้อยลง และที่สำคัญคือความเสถียรที่ดีขึ้นมาก นอกจากนี้การเข้ามาของสมาร์ทโฟนก็เป็นแรงผลักดันมหาศาลครับ เมื่อผู้บริโภคต้องการเชื่อมต่อมือถือเข้ากับรถยนต์ ผู้ผลิตก็ต้องเร่งพัฒนาให้ทันความต้องการทำให้เกิดการลงทุนวิจัยและพัฒนาอย่างจริงจัง จนเราได้เห็นระบบที่ทำงานร่วมกันได้อย่างลงตัว ไม่ใช่แค่บลูทูธเท่านั้น แต่ยังรวมถึง Wi-Fi USB และระบบประมวลผลภายในรถที่ทรงพลังขึ้นด้วยครับ และในที่สุดวันนี้เราก็มาถึงยุคแห่งความกลมกลืนครับ จากความวุ่นวายของการหาอุปกรณ์เสริม จากความหงุดหงิดในการจับคู่อุปกรณ์ จากเสียงเพลงที่ขาดขาดหายหาย และการโทรศัพท์ที่ระบบฟังไม่รู้เรื่อง วันนี้เรามี Bluetooth 50 ที่เสถียรสุดๆ AppleCarPlay และ AndroidAuto ที่เชื่อมต่อมือถือเราได้แบบเนียนกริบ เราสามารถฟังเพลงโปรดจาก Streaming Service ได้โดยตรง ควบคุมด้วยเสียงที่ชาญฉลาด ตอบข้อความรับสายได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน มันคือผลลัพธ์ของการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งกว่าหลายสิบปี เป็นการ resolution of harmony อย่างแท้จริง ที่ทำให้ชีวิตการขับขี่ของเราไม่ใช่แค่สะดวกสบายขึ้น แต่ยังปลอดภัยและสนุกสนานมากขึ้นอีกด้วยครับ ลองนึกดูนะครับ ถ้าไม่มีบลูทูธในรถยนต์แล้วชีวิตเราจะวุ่นวายขนาดไหนในยุคนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเบื้องหลังของบลูทูธในรถยนต์ที่ AutoFactHist ตั้งใจนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านี้ จะทำให้คุณมองเทคโนโลยีใกล้ตัวนี้ด้วยความเข้าใจและซาบซึ้งมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวเจาะลึกยานยนต์แบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe ช่อง AutoFactHist และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีเกร็ดอะไรเกี่ยวกับบลูทูธในรถยนต์ ที่อยากจะเล่าสู่กันฟังบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ AutoFactHist ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป